สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับวิธีการสร้างเว็บแอป เป็นระบบ login แล้วก็ Register นะครับโดยเราจะมาใช้โค้ดภาษา HTML CSS JavaScript และเราจะเอาโค้ดทั้งหมดนี้นะครับไปทำเป็นเว็บแอปด้วย App Script นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์ Ludiflex นะครับที่ได้ทำโค้ดนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านสามารถมาดูตัวอย่างวิธีการแล้วก็มีโค้ดนะครับเนี่ยนะครับให้เราสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะต้อง ไปที่ Google Drive ก่อนนะครับ เพื่อจะไปสร้าง App Script ขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ไปที่เมนูใหม่นะครับ ไปที่เพิ่มเติมแล้วก็สคริปต์ของ Google App นะครับ เมื่อเราเปิดสคริปต์ของ Google App ขึ้นมานะครับ เราก็กดสร้างสคริปต์ได้เลยครับ จากนั้นทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ จากโครงการไม่มีชื่อเราก็คลิกเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นเว็บแอปก็แล้วกันนะครับเว็บแอป กดปุ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ อันดับแรกเปลี่ยนชื่อ my function ตรงนี้ก่อนนะครับ จาก my function ให้เป็นชื่อว่า do get แบบนี้นะครับ ตัว G ใหญ่นะครับ ในฟังก์ชันนะครับเราก็พิมพ์ return นะครับ แล้วก็วรรค html service จากนั้นเลือกเป็น dot นะครับ พิมพ์ dot ลงไป แล้วก็ create template from file นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา พิมพ์ single quote นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า index ครับ จากนั้นนะครับ กด enter แล้วก็ dot เลือกตัวแรกเลยนะครับ คือ evaluate นะครับวงเล็บเปิดปิดกด enter dot อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกก็เลือกตัวแรกนะครับ add meta tag นะครับ ใน add meta tag เนี่ยเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราก็มาก๊อปโค้ดนี้นะครับ viewport นะฮะใส่เข้าไปในวงเล็บเหมือนตัวอย่างเขาเลยนะครับ จากนั้นเคาะ enter หนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนมาล่างสุดนะครับ set x frame option mode นะครับ ตัวนี้เราทำไว้เลยนะครับ ใช้ไม่ใช้ก็ทำไว้ก่อนนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ตรงนี้ก็ เลือกนะครับ ตัวหนังสือในวงเล็บสีแดงๆทั้งหมดเนี่ยก็เอาใส่ในวงเล็บเหมือนกันแบบนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน do get นะครับ ฟังก์ชันอันที่2นะครับทำไว้เลยก็ได้นะครับ ก็คือ ฟังก์ชัน include นะครับ ฟังก์ชัน include วงเล็บเปิดปิดนะครับ ในวงเล็บนี้ก็จะเป็นไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับปีกาเปิดปิด ก็ return เหมือนกันครับ วรรค html service แบบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ dot ทีนี้ให้เลือกเป็น output from file ตรงนี้นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่าไฟล์ลงไปนะครับ ก็คือคำเดียวกันนี่แหละกับในวงเล็บเนี่ยนะครับคำเดียวกันนะครับ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์ไว้หลังสุด แล้วก็ dot get content นะครับ วงเล็บเปิดปิดครับนี่นะครับ ในฝั่ง โค้ด GS เนี่ยมี 2 ฟังก์ชันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราค่อยกดบวกครับ เลือกเป็น HTML นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น index ครับ กด enter 1 ครั้งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรารอโค้ดนะครับ ไปก๊อปมาใส่ก็ลบโค้ดเดิมทิ้งได้เลยนะครับ อันที่ 2 ก็คือบวก HTML เหมือนกันนะครับ พิมพ์คำว่า CSS นะครับ กด enter ครับ นี่นะครับ ลบโค้ดทั้งหมดทิ้งไปเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำตรงนี้ขึ้นมาก็คือคำว่า style นะครับ style แบบนี้ครับ แล้วก็ slash style นะครับ style แบบนี้นะครับ เอา cursor ไว้ตรงกลางแล้วก็กด enter รอนะครับ เอาโค้ดมาใส่แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือการเตรียมพร้อมนะครับว่าเราจะทำเว็บแอปนะครับ โดยนำโค้ดจาก Ludiflex นี้มาใส่นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาตรงนี้แหละนะครับ เราจะเห็นคำว่า copy ตรงนี้ คลิก copy ตรงนี้หนึ่งครั้งครับ นี่นะครับ เอามาวางที่ index ได้เลยนะครับ เนี่ย Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นมาที่ CSS นะครับ เราก็เลื่อนหน้าเว็บขึ้นมานะครับ มาเจอ CSS code ตรงนี้นะครับ เอาเมาส์ชี้ตรงนี้จะเห็นคำว่า copy ก็คลิก copy ได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เอามาไว้ใน style slash style ตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาใช้คำสั่งตรงนี้นะครับในหน้า index นะครับเนี่ยมาที่ไฟล์ index เดิมเขาจะเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับเนี่ย style CSS เนี่ยนะครับให้เราลบบรรทัดนี้ทิ้งได้เลยนะครับ ทีนี้เราพิมพ์เองนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ เป็นเครื่องหมายนะครับ question mark นะครับ asterisk นะครับ เท่ากับนะครับ จากนั้นนะครับ copy ชื่อตรงนี้มาเลยนะครับ include นะครับ include ตรงนี้นะครับ เอามาที่หลังเท่ากับตรงนี้ก็เท่ากับชื่อฟังก์ชัน include เปิดวงเล็บขึ้นมาใส่ single quote นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อนี้เลยก็คือ css นะครับ ก็ css อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเป็น question mark แล้วก็มากกว่านะครับ นี่คือการนำเข้า css เข้ามาในไฟล์ html นั่นเอง จากนั้นกดปุ่มบันทึกได้เลยครับ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็จะต้อง deploy นะครับโค้ดทั้งหมดให้กลายเป็นเว็บแอป วิธีการ deploy นะครับ มาที่เมนูตรงนี้แหละ การทำให้ใช้งานได้และเลือกอันแรกนะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ จากนั้นเลือกฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เลือกอันแรกก็คือเว็บแอป แล้วก็มาเลือกตรงนี้ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ ให้เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นเป็นทุกคน everyone นะครับ แล้วก็มากดปุ่มนี้ได้เลย การทำให้ใช้งานได้ครับ เมื่อนะครับกดการทำให้ใช้งานได้เสร็จรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ลิงก์เว็บแอปนะครับ ลิงก์นี้เราเรียกว่าลิงก์ใช้จริงนะครับ กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ ทีนี้การทดสอบนะครับ เราก็มาที่เมนูเดิม เลือกเมนูล่างสุดนะครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ มันก็จะสร้างลิงก์ทดสอบขึ้นมาให้เราแบบนี้ เราก็คลิกที่ลิงก์ทดสอบนะครับ มันก็จะเปิดเป็นแท็บใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับ จากนั้นก็จะโชว์โค้ดทั้งหมดที่แสดงนะครับ ให้เราเห็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ในตัวอย่างของเขาเนี่ยมันก็จะมีนะครับภาพพื้นหลังนะครับเนี่ยภาพ background นะครับ เราก็ลองหา background จาก Google มาก็ได้ มาลอง test ดูนะครับ ก็เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่า background ลงไปนะครับ back นะครับ ground เนี่ย background อย่างนี้ก็ได้นะครับ กด enter ครับ จากนั้นคลิกไปที่แท็บรูปภาพนะครับเนี่ยคลิกไปที่แท็บรูปภาพ แล้วเราก็ไปลองหาตัวอย่างนะครับ ภาพอะไรก็ได้นะครับ ที่เราอยากใช้ประโยชน์นะครับเนี่ยผมลองเลื่อนหาดูก่อนนะครับ ว่ามี background ไหนสวยๆบ้างนะครับนี่นะครับก็มีทั้ง background ที่ฟรีนะครับอย่างเป็นของ Pexels นะครับ ก็ฟรีนะครับนะลองเลือกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Unsplash นี่ก็ได้ Unsplash นี่ก็ได้นะครับเนี่ยลองทีนี้นะครับพอเราเลือกรูปที่ถูกใจแล้วก็ให้คลิกเมาส์ขวาที่รูปนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ คลิกเมาส์ขวา แล้วก็มาเลือกเมนูที่ชื่อว่าคัดลอกที่อยู่นะครับ copy URL หรือว่า address ของรูปภาพนะครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพอย่างนี้นะครับ พอเราได้ลิงก์รูปภาพเสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่สคริปต์นะครับ กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ CSS นะครับ ไปที่ไฟล์ CSS นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ไปบรรทัดที่ 12ไหมครับเนี่ยมันจะมี background URL นะครับ ของเก่าเขาเป็น image 1 jpg เนี่ยเราลบทิ้งได้เลยนะครับ ให้เหลือแค่ double quote แบบนี้ จากนั้นเราค่อย Ctrl V นะครับ URL ของรูปภาพนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ กดบันทึกเสร็จทีนี้เราจะมาดูภาพผลลัพธ์กันนะครับ เว็บแอปสวยๆ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ จากนั้นลองคลิกที่ sign up นี่นะครับ มันก็จะมาที่หน้า sign up สามารถกรอกข้อมูลนะครับ กด register ได้ ไปที่ sign in นะครับ เมื่อ sign up เสร็จก็คือลงทะเบียนเสร็จก็ลงชื่อเข้าใช้งานก็ใส่อีเมล password นะครับ แล้วก็ sign in ได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เราพัฒนาระบบได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเขียนโค้ดไว้ให้เรานะครับ ตั้งเป็นหลายร้อยบรรทัดเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้เขียนโค้ดเองสักบรรทัดนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ให้เครดิตกับเว็บ Ludiflex นะครับ ที่ทำโค้ดสวยๆ แบบนี้มาให้เราไปพัฒนาต่อไปใช้งานต่อนั่นเองนะครับ ลองนำไปพัฒนาต่อกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ